MARU SHOP ไม่ว่าจะเติม Robux จ้างฟาร์ม กดผล กด game pass เกมต่างๆ หรือมองหาไก่ตันสุดโหด นี่เลย ร้าน MARU SHOP บริการครบจบในที่เดียว อย่าลืมติดตามเพจเพื่อจะได้รู้โปรโมชั่นเด็ดก่อนใคร ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เลมอนช็อปรับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับของฟรีนะคะ บอกเลยนะคะว่ามีทั้งแบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็แบบเท่มากๆด้วยนะคะ วิธีรับทั้ง 4 ชิ้นนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีรับกัน map แรกนะคะที่พี่จะพามาเล่นนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ Shimmer View นะคะ RP นะคะก็ map นี้เลยนะคะไป map นี้นะคะก็จะได้รับของฟรีทั้งหมดนะคะ 2 ชิ้นเลยนะคะ ก็เมื่อเรา login เข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ เป็นการเคลมเหรียญนะคะ 75 เหรียญเคลมแล้ว จากนั้นก็ปิดไปนะคะ นี่แล้วก็มองไปทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปกระเป๋าอันนี้นะคะ ก็กดเลย แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปศรนะคะ กดนี่นะคะ มันก็จะเป็นการ teleport ไปยังที่ต่างๆ นั่นเองนะคะ อันแรกนะคะให้เราไปที่คาเฟ่นะคะ เราจะต้องไปทำงานนะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะ มาถึงเราก็วิ่งเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเข้ามานะคะ ก็กดปุ่มด้านซ้ายด้วยนะคะ กดทุกครั้งเลยนะคะ เราจะเคลมของนะคะ นี่ตรงนี้ เยี่ยมชมคาเฟ่นะคะ ได้ 100 ด้วยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราไป เล่นในวงสีเขียวนี้นะคะ นี่อันนี้เข้าไปยืนเลย นี่นะคะ เราจะได้รับของฟรี 1 ชิ้นแล้วนะคะ แค่เราเข้ามาใน map คาเฟ่นี้นะคะ เหมือนว่าเรามาทำงานนะคะ เราก็จะได้เป็นหมวกแมวน้อยนะคะวิธีเล่นก็คือนี่เลยนะคะ มันจะบอกนะคะ ให้เราใส่น้ำตาล2ปะแล้วก็น้ำแข็ง1พี่ก็ไม่ได้ดูนะ แล้วโต๊ะไหนวะเนี่ย อ๋อโต๊ะ8นี่วิธีเล่น อันนี้ให้ใส่น้ำแข็งกับวานิลา อ๋อ นี่ไง เราจะทำชึบใส่น้ำแข็งนะคะแล้วก็วานิลา โอ้ย คนหนึ่งหายไปแล้วโอ้ยแขกเต็มร้านเลย นี่นะ มา รับของ จดของ จดของ จะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเอาของคนนี้ก่อน น้ำตาล แล้วก็น้ำแข็ง เอ้า อะไรอ่ะ หลุด map บอตก map บอแล้วแบบนี้จะได้ coin ไหมเนี่ย อันนี้นะคะ ก็มีเงินนะคะ 1,200 แล้วนะคะ ตามเป้าหมายเนาะ เราจะต้องมีเงินในนี้นะคะ 1,200 นะคะ ถ้าใครยังไม่ครบก็เล่นคาเฟ่ให้ครบนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดกระเป๋าออกมานะคะ แล้วก็ไป teleport เลย ไปที่ร้านค้านะคะ อันที่2นะคะ จากนั้นเราวิ่งไปด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะมาซื้อลูกแก้วนะคะ เพื่อที่จะซื้อสัตว์เลี้ยงนั่นเอง กด R นะคะ เอามันต้องใช้ 1,250 เอาทำไมมันกดได้อะได้แล้วนะคะ ตอนนี้ได้สัตว์เลี้ยง ซื้อได้อะไปกินลูกแก้วมัน1,200อะแต่ว่าซื้อได้เลยอะแล้วก็ซื้อแล้วนะคะ เหรียญไม่หายไปด้วยนะคะ พี่ว่าระบบในเกมมันน่าจะบั๊กแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกพี่เอาตัวของพี่ไปทำนะคะ พอซื้อแล้วเหรียญก็หายด้วยนะคะอ่ะเอาใหม่นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าใครเหรียญตรงนี้ยังไม่ครบ 1,250 นะคะ ก็ไปเล่นในคาเฟ่เมื่อกี้ ให้มีเหรียญ 1,250 นะ ตอนแรกพี่นึกว่า 1,200 ไงจำผิด แล้วก็มาที่ร้านค้านะคะ มาซื้อสัตว์เลี้ยง 1 ตัว เพราะสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวที่มันถูกที่สุดก็คือ 1,250 นะคะ เราก็ซื้อได้เลย แล้วเหรียญตรงนี้มันจะหาย แต่ตอนนี้ระบบเกมคนน่าจะเริ่มเล่นเยอะแล้วนะคะ มารับของฟรีไง มันก็เลยรวนๆนิดหนึ่งนะคะ และของที่เราได้รับนะคะก็คือนี่เลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะเป็นหมวกน้องแมวแบบนี้นะคะ และก็ชิ้นที่2ที่เราไปซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คืออันนี้กระเป๋าฟลามิงโก้นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยนะคะ map ต่อไปนะคะที่เราจะพาไปเล่นนะคะ ก็คือ map ไนกี้แลนด์นั่นเองนะคะ เข้าไปเลย map นี้นะคะ ตอนนี้มี item ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือหัวฟักทองนั่นเองนะคะ แต่ map มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ บางคนอาจจะ lag หน่อยนะคะ ภารกิจนะคะ เราจะต้องตามหาผีตัวนี้นะคะ ทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองนะคะ วิธีที่เราจะหาได้ไวนะคะ กดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็เลือกที่ Fast Travel นะคะ นี่นะคะ มันก็จะบอกว่าผีตัวนี้อยู่ตรงไหนมากนะคะ เรากดอันแรกเลยไปที่โชว์รูมเลยตอนนี้นะคะ เราก็ warp มาตรงหน้าโชว์รูมแล้วนะคะ ให้เราไปทางซ้ายนะคะ เนี่ย lag หน่อยๆนะคะ นู่น ทุกคนเห็นไหมนู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นพุ่มไม้นะไปเลย แค่เดินชนนะ นี่เราก็จะได้แล้ว1ตัวนะคะ เราไปหาตัวต่อไปนะคะ ก็กดแบบเดิมเลยนะคะ อ่ะค่อยๆไปนะคะอันนี้ไปที่ล็อบบี้อ่ะโผล่มาที่ล็อบบี้แล้วนะคะ ก็อยู่ด้านหลังเราเลยนะคะ ชึบไป2ตัวแล้ว ไปแบบเดิมเลยไปที่บาสเกตบอลเมื่อเข้ามานะคะ ให้เราวิ่งตรงไปเลยนะคะ เราจะเห็นน้องผีอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ จุดเป้าหมายของเราคือน้องผีนะคะ ชึบ ได้3ตัวแล้ว ต่อไปก็กดแบบเดิมเลยนะคะ กดเมนู เมื่อกี้มันเป็นแบบย่อยในบาสเกตบอลนะคะ มันก็จะพาเรามาหน้าล็อบบี้ก่อนนะคะ เราก็กดอันนี้เมนู fast travel คราวนี้เราก็จะไปตรงฟุตบอลนะคะ อ่ะ นี่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ นี่ เฮ้ย อะไรขึ้นเนี่ย เอาไปไหนแล้วอ๋อ นี่อยู่นี่ ชึบ ได้แล้วนี่นะคะ ได้ของรางวัลแล้วนะคะ ของรางวัลที่เราได้รับในแบบนี้ตอนนี้นะคะ ก็คือนี่เลยเป็นหัวฟักทองนะคะ ต้อนรับวันฮาโลวีนเลย เมื่อกี้เราได้ไป3ชิ้นแล้วนะคะ คราวนี้ map ที่3นะคะ ก็คือ I Heart Land Music Tycoon นะคะ อันนี้เป็นชิ้นที่4นะคะ บอกเลยชิ้นนี้เท่มาก ถ้าใครไม่เคยเล่นหรือไม่เคยเข้ามานะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ เราไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่เราจะเอามันเป็นไอเนี่ย มันเป็นอีโมเนี้ยไว้เล่นใน map นะคะ เนี่ยพอเรากดแล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ยภารกิจของเรานะคะ ในการรับของฟรีคือหัวฟักทองนะคะ เราจะต้องตามหาไอ้ลูกสีดำๆทั้งหมด 20 ลูกนะคะ อันด้านบนนี้นะ ไปหากันเลยนะคะ มีจักรยานนะคะ ใช้จักรยานไปเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นฐานการเล่น ให้เราเก็บของไว้ชาร์จแบตนี่นะคะ นี่หมดออกมาก็เจอเลย 1 ลูก ไปหากันเลย นี่อันที่2 2 ลูก ไม่เอา GPS 2 ลูกแล้วนะ 3 ลูกอันนี้ ชึบ 3 ลูก โอ้ข้างหน้าก็มี 4 ลูกในสวนสาธารณะอันเล็ก 5 ลูกนะคะ นู่นข้างหน้าอีกนะคะ 6 ลูก 6 ลูกแล้ว นี่มุมนี้ มุมนี้ มันหาไม่ยากนะคะ มันอยู่รอบๆแบบนี้แหละนะคะ อันนี้7 ลูกนะ นู่นนะโอ้โห ลอยซะชัดเจนเลยนะคะ 8 ลูกแล้ว 8 ลูกแล้ว นี่ 9 ลูกนะคะ นี่อีก นี่อีก โอ้โห รอบแบบด้านนอกนะคะ มีเยอะมากนะคะ ชึบ อ้าว ไม่โดน นี่ 10 ลูกแล้วนะคะ เหลืออีก 10 ลูกนะคะ นี่ 11 นี่ 12 อันนี้จะต้องเล่น ประกวดนิดหนึ่ง
ชึบ ปึ๊บ ต้องเดินตามนะไม่งั้นหล่นนะนี่ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวคนนั้นหล่นไป ปึ๊บนี่ตกน้ำไปแล้ว12ลูกแล้วนะคะ
นี่ เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยว ลงจากรถจักรยานก่อนนะ มันอยู่ตรงไหน เอาอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ 13 แต่ละคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะ นู่นอันนู้นก็มี เพราะตัวหลักของพี่นะคะ มันเก็บไม่เหมือนกัน นี่เห็นไหม เพราะตัวหลักของพี่นะไม่ได้เก็บตรงนี้เลย 14 แล้ว ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันดีกว่า มันน่าจะชนใช่ไหม เออ ชนแหละ ดูจากอันหน้า ฮึบ นี่ กระโดดลงด้วยนี่ ไม่สน <laughs> 15 ลูกแล้วนะ เมื่อกี้เราเห็นอยู่ฝั่งไหนอะ ฝั่งนู้น เอานู่นนู่นนู่น 16 นะคะ แล้วก็ เอาไม่นั่งสิ จะนั่งทำไม 17 ลูกแล้วนะคะ นี่ ที่ร้านค้านะคะ ที่ร้านค้า 18 นะคะ เหลืออีก2 เอ้ย เห็นตรงนู้น เดี๋ยวดูทางเข้าก่อน อันนี้นี่ 19 แล้ว นี่ไง ลอยละล่อง ลงจากอันนี้ก่อน ต้องไปเล่นเด้งหนึ่งนะคะ อันสุดท้าย ปึ๊บ เย้ ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้เป็นปีกฟักทองนะคะ อันที่4ของเราในคลิปนี้นะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ ปีกฟักทองนะคะ ทั้ง4ชิ้นรับง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่ให้ดูนะคะของชิ้นแรกนะคะ ที่เราได้รับนะคะ ก็คือน้องแมวแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากนะคะ น้องแมวก็จะเป็นหมวกนะคะ ที่อยู่บนหัวของเรานะคะเอ้ย นี่นะ เหมือนแมวบ้านพี่เลย แมวบ้านพี่ก็ชอบนอนบนหัวนะ ไม่รู้ทำไมนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ กระเป๋านะคะ มันคือฟลามิงโก้ใช่ไหมใช่หรือเปล่าทุกคนพี่ไม่แน่ใจว่ามันคือนกฟลามิงโก้หรือเปล่ามันเหมือนมากเลยอ่ะมันยืนขาเดียวด้วยอ่ะชิ้นที่3นะคะจากแบบไนกี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นหมวก ฟักทองนะคะ ต้อนรับวันฮาโลวีนนะคะ แบบนี้เท่ๆเลย และชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เราไปเก็บเอาลูกระเบิดเมื่อกี้นะคะ หรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นปีกของแบบไอเฮิร์แลนด์นะคะ นี่มีตราของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ปีกเท่มากนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบตาที่มันเอาไว้ทำฟักทองในวันฮาโลวีนนะคะ เป็นของต้อนรับวันฮาโลวีนเหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้เลย และนี่นะคะก็เป็นไอเทมทั้ง 4 ชิ้นนะคะ ฟรีนะคะ0 Robux ไม่เสียตังค์เลยนะคะ ที่เขามาแจกในช่วงนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปรับกันนะคะ วิธีรับก็ทำตามคลิปเลยนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ ของนะคะทั้งน่ารักทั้งเท่เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็มาทำตามนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า